สวัสดีครับทุกคนสวัสดีกับรายการพ่อเอื้อใจกล้านะครับกลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับรายการพ่อเอื้อใจกล้า in ไต้หวันนะครับคลิปนี้นะครับอย่างที่บอกไปเราจะพาทุกคนไปกินของอร่อย หรือไม่อร่อยไม่รู้ เราจะลุ้นไปก่อนว่าร้านไหนอร่อยร้านไหนน่ากินจะพาเข้าแล้วจะพาบอกว่าร้านนั้นอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับแต่ตอนนี้นะครับจะเริ่มต้นที่ ซีเหมือนติงเพราะเราอยู่แถวซีเหมือนติงนะครับก็ตอนนี้มันมีร้านหนึ่งที่เป็นร้านเหมือนข้าวหมูอะไรสักอย่างหนึ่งข้าวหน้าหมูอะไรประมาณนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นรีวิวที่อร่อยใครที่มาเนี่ยควรมากินที่นี่อ่ะเดี๋ยวจะพาไปกินที่นี่กันนะครับ
อีกแล้ว เฮ้ยเรายังไม่เคยเดินไปฝั่งนี้เลยเหรอ
ที่ไหนก็นี่ไงเดี๋ยวตรงไปเดี๋ยวก็จะมันอยู่ฝั่งนี้มั้ง
ว่าเราเดินผ่าน
อะไรไปได้หมดเลยเราต้องลุ้นเพราะว่าวันนี้น้องปล่อยก็แต่งตัวน่ารักมาก เป็นไอ้เต้าเก้งนะครับเดี๋ยวไอ้เต้าเก้งไต้หวันมันต้องใจเย็นๆนะครับน้องปล่อยต้องต่อคิว
เฮ้ยไปได้แล้วไปได้แล้วยัง
ไป เอาเห็นไหมล่ะ
แต่ว่าถนนที่นี่ดีมากสะอาดมากทุกคน
ใช่ เมืองไม่ได้แค่ถนนนะในเมืองเขาดีมากแล้วกลางคืนอ่ะไม่น่ากลัวเลย
เนาะเมื่อคืนเราเดินไปกินข้าวกัน 2:00
ตีหนึ่งตีสองอ่ะก็ไม่น่ากลัวนะหิวข้าวตอนกลางคืนก็ออกไปกินไม่น่ากลัวเลยอ่ะเดี๋ยวจะพาไปกันนะครับ
จะมีคนแปลกสุดก็เหมือนแบบเดินร้องเพลง <laughs> อีคุณป้าจักรยาน
ขี่ปั่นจักรยาน ไม่รู้ไหมเขาไม่ใช่เป็นเหมือน
เหมือนอัลไซเมอร์หรอ
เป็นเหมือนศาสนาที่เหมือนประชาสัมพันธ์ศาสนาเพราะเขาจะชูเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งอ่ะ
อ้าวหรอแล้วเราไป
แล้วก็ในรูปเหมือนอารมณ์เหมือนมีพระอะไรอยู่อ่ะ
ร้องตามเขาอะ
ใช่ก็พวกมึงอะไรน่ะ
ไม่เห็นไง
อ่ะนี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับร้านนี้ร้านไหนกันแน่วะ เฮ้ยร้านนู้นถูกแล้วร้านนี้แหละคนเยอะนี่ร้านนี้
จำไว้ทริคก็คือร้านไหนคนเยอะ
ร้านจำไว้ ร้านไหนคนเยอะต่อเลย
มานี่ถ่ายให้มันจะไปเห็นคนอื่นทำไมว้ายคนทำเลิศหล่อนะกินไก่อ้าย
อันดับแรกเราต้องหาจอง
คนเยอะนะ
ว่ายังไง
นี่ป้าพี่เอื้อเขาต่อคิวอยู่นี่ป่ะ
มันต้องเอาบิ
เดี๋ยวต่อคิวก่อนพี่เอาบิน sorry
นมาจด
ไปหยิบบินมา
ต้องต่อคิว อันนี้ของเรานะครับตอนนี้เป็นภาษาที่เราอ่านไม่ออกนะครับอันนี้ต้องปล่อยก็เป็นเหมือน Google
ไข่เจียวคือ signature ของชี
งั้นก็สั่งมาเยอะๆเลยสั่งให้หมด
มีซุปเห็ดเนื้อซุปปลาหมึกขาทราย
งั้นคุณจด
ไม่แพงเลยอ่ะ
มันอย่างละไม่แพง70 80เนาะ5 70
เค้กแครอทคืออะไรวะ
จด แต่อันนี้น่ากินมาก อันนี้ไม่รู้คืออะไรไม่รู้สั่งหรือเปล่าอ่ะเหมือนหอยทอดอ่ะทุกคน อันนี้คืออะไรสักอย่างอันนี้น่าจะเป็นซุปลูกชิ้นปลาอันนี้น่าจะเป็นแบบอ่ะเดี๋ยวลองชิมกันนะครับทุกคน
ซุปลูกชิ้น ใช่ป้ามันคนละอย่าง
ตอนนี้ก็คืองงไปหมดแล้วครับจิ้มกันไปเรื่อยนะครับตอนนี้ก็มีอันนี้2อันอันนี้บะหมี่
ก็ใช่แหละไข่เจียวที่เราสั่งไปมันเรียกว่า
น่าจะใช่ประมาณนี้อ่ะ
อะไรพี่จะกินอะไรหนูได้หมดเลย
กูต้องกินอย่างนี้เลยถ้างั้นอะ
เพราะพี่ไม่กินข้าวใช่ไหม
บะหมี่ เราชิมเดี๋ยวลองชิม
หรือจะเอาอันนั้นเพิ่มแต่ก็เสียดายนะ
ไม่ต้องแต่นั่นก็ signature นะ เอาไงทีนี้วุ่นวายไปหมดแล้ว
เริ่ม
เขาเรียกว่าเหมือนออส่วน
ต้องหยิบมามันไม่เห็น
แต่ปกติที่ไทยกูไม่กินนะ
แต่เขามีความทำสุกมาแล้วว่านี่ให้อร่อยกว่าไทยนะ
หรอแต่กูว่าน้ำจิ้มคือมากินนี่ดี
อร่อยกว่า
อร่อยมาก
มันมีความโหระพา มีความไข่เจียว มีความหอยอ่ะ
ตัวนี้อร่อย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 ใครมาต้องกินบะหมี่หมูโอ้ดูอันนี้ น่ากินมาก น่าจะอร่อยนะ
มันยังร้อนอยู่เลยนะ
ไอตัวหมูเนี่ยอร่อย ใช้ได้ ร้านนี้ถือว่าอร่อยนะครับใครที่มาก็
อยู่ในซีเหมือนติงเลย
ที่เหมือนติง ลองมาดูแล้วกันนะครับต่อไปจะกินอะไรเดี๋ยวตามเลยนะครับร้านนี้ไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวต่อไปเป็นน่าจะเป็นไก่ทอดอยู่ใกล้ๆแค่นี้
ให้เจ็ดให้เจ็ดเราสั่งมาเนี่ยอันเนี้ยไม่ค่อยอันเนี้ยได้อยู่
อันนี้ไม่ได้กินอร่อยอร่อยร้านนี้ให้8
อันนี้อร่อยอร่อย จริงๆมันจะมีข้าวหมูแล้วก็ไข่ดาวแต่เราอะสั่งผิด
สั่งไม่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวมากินอีกอ่ะ
โอเคกี่ชิ้น
หนึ่งมึงกินปะล่ะถ้าไม่กินก็สั่ง2ชิ้นละ 100อันนี้ร้านไก่ทอดฮอสตานะครับทุกคน
อันนี้คืออะไรน่ากินอยู่ เอานี่หนึ่งแหมแล้วก็นี่หนึ่งแหมลองไหม
ได้ใส่ไปก่อนนะแต่ถ้าอัดคลิปเดี๋ยวเอาเงินกู
ก็ได้เมื่อกี้พี่ออกนะไปแล้วไงอันนี้หนู
ออกค่าอะไร
ค่าข้าวอ่ะ ก็ 290บาทมันลงออกไป70นี่600หนึ่งเท่ากันเลยพอดีแหละ
อ่ะ เอาจะจอยอันเท่าไหร่
อันนี้ปลาหมึก อันนี้ไก่มั้งใช่ปะไม่เห็นมีเขียนว่า chicken เลยอ๋อนี่ไง chicken this one and this one โอเค spicy
เนี่ยได้แล้วนะครับตอนนี้ไก่ทอด ตอนนี้นะครับเราได้แล้วนะครับไก่ทอดที่เขาบอกว่าต้องมากินนะครับ เราเเป็นคนชอบกินไก่ทอดมากแต่ลองชิมแต่ว่าใหญ่มากและร้อนมากอร่อยปะ
อ๋อ
อันนี้คืออะไร
ปลาหมึก
ปลาหมึกทอดชุบแป้งทอด
ใช่ กูบอกว่าไม่ใส่ spicy ไปให้กูแล้วบอกว่าเอาใส่
ไก่ ลองชิม
ไปปะ
ด้วยแค่แป้ง ก็อร่อยนะ
คือที่มันอร่อยเนี่ยมันน่าจะร้อนหรือเปล่าเพราะว่าเขาทอดแบบคิวต่อคิวเลยยืนรอเลย
ร้อนๆ สดๆเลย
แต่ชิ้นใหญ่จริง
แต่อร่อยอร่อย
ชิ้นใหญ่จริง
ถามว่าควรมากินไหมก็ลองมากินดูใครชอบกินไก่ทอดอะไรแบบเนี้ยก็อร่อยดีกรอบๆมันเป็นรสชาติ spicy รสชาติแบบ original อะไรเงี้ยสั่งเขาได้นะครับตอนนี้ก็ถ้าคะแนนเต็ม10ก็ให้ประมาณ7เต็ม10แล้วกัน พอ เดี๋ยวไปกินร้านอื่นต่อครับนะครับตอนนี้เราก็ มาอยู่ไต้หวัน2วันเราอยากกินอาหารไทยนะครับนี่เลยเดี๋ยวเรามาเดินมาหาร้านอาหารไทยแถวซีเมนติงนะครับทุกคนใครอยากกินอาหารไทยหรือคิดถึงอาหารไทยเวลามาเที่ยวไต้หวันมากินร้านนี้นะครับเพราะมันใกล้ๆที่พักเราด้วยนะครับว่าไปรีวิวว่ามันอร่อยหรือมันไม่อร่อยมาดูกันครับ นี่นะครับนี่ บ้านกระเพราแต่ว่าต้องมีกระเพราใช่ไหมเดี๋ยวเจอเลยอีปล่อยเขาอยากกินอาหารไทยอาหารไทยมากแล้วครับนี่มาแล้ว เมนูของเรา
เปิดเพลงไทยด้วย
ได้ด้วยมาแค่แป๊บเดียวหิวอาหารไทยแล้ว
หิวไม่ใช่ไม่ได้หิวอาหารไทยแต่ว่ารู้สึกว่าแบบเรากินอาหารมาหลายมื้อแล้ว
มันไม่จอย
มันไม่อร่อยเลยแล้วเรารู้สึกว่าเรากินไม่อิ่ม
ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูเมนูคือเป็นผัดกะเพราต้องมานะกะเพราก็ไม่ได้แพงนะมึง100 กว่าบาท
ก็ใส่เป็นถาดใช่ไหม
นี่ไง สั่งมาเลยส้มตำเอามาเดี๋ยวเราขอเวลาสั่งก่อนนะครับทุกคนนี่ลาบหมูหนึ่งไปคอหมูย่าง คอหมูย่างมาคอหมูย่าง ตายตายตายผัดหน่อไม้กะเพราหมูกรอบนี่ส้มตำน้ำลายแตกเวอร์ ตำป่านี่ทุกคนนี่ อันนี้คือเจ้าของร้านนะครับใครมาต้องเจอเจ้าของร้านเนาะ <laughs> อันนี้ร้านน่ารักมากทุกคนบรรยากาศแบบเป็นแบบอยู่บ้านอะไรอย่างนี้นะครับนี่ร้านนี้น่ารักมาก
เพื่ออยากมาเปิดเหรอ
อยากมาเปิดอะ จริงๆป้าพอเห็นบรรยากาศแบบเนี้ยเราพอทำอาหารได้ใช่ปะเราก็เลยอยากมาเปิดร้านที่ต่างประเทศว่ะเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้
แต่มันก็ต้องทำหลายๆอย่างอะเนาะ
ใช่
มันอาหารไทยแบบมันเข้าทางเราไงใช่ไหม
อ่ะถ้าในซีเหมินร้านนี้ร้านเดียว
ใช่ถ้าเรามาจริงๆอาจจะไม่ต้องที่ไต้หวันก็ได้ที่ไหนก็ได้ที่แบบ ความคิดเราก็อยากไปเปิดร้านอาหารเล็กๆที่แบบร้านพวกเนี้ย
อันนี้เขามีประมาณ5โต๊ะ
มันจะเป็นร้านที่จำเพาะคนที่เขาอยากมากินเลยเว้ยคือเขาจะเข้ามาเลยแบบอย่างนี้เลยเงี้ย ก็อยากจะทำอยู่นะ นั่นแหละ
ก็มีความเป็นไปได้
เป็นไปได้ก็มาด้วยกันไหมล่ะทำอาหารเป็นปะล่ะ
เป็น เมี่ยงหมูต้องมา
โอเค
เยอะมาก
มาแล้วกะเพราไข่เยี่ยวม้าโอ้โห
อันนี้ในราคา 149 บาท
70 กว่าบาท เอาเหรอ
เอา69 บาทเอาเยอะนะ
เยอะมากดูดิโอ้โห โหต้มยำโอ้โห
ไม่คือในนั้นอะราคามันประมาณ200กว่าบาทซึ่งมันก็ประมาณ300บ้านเราแต่ว่ามันใหญ่มากนี่มาถ่ายให้มาใหญ่มาก
ใหญ่มากดูดิ ทุกคนดูนี่
แล้วเรากินกัน2คนอ่ะ
เรากินไปเถอะโอ้โห กุ้งแบบดูดิ โหคิดถึงเนาะ
สมเหตุไหม
สมเหตุนะเดี๋ยวลองชิม
ราคาอะไรได้เนาะเดี๋ยวเรามาดูรสชาติ
พูดเลยว่าใครหิวอาหารไทยคือต้องมา
คือที่เจ้าบอกให้มากินเพราะว่าอาหารไต้หวันมันจืด
แล้วเอาจริงอาหารมาแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบเลยแต่ว่าเรารู้สึกกินมาหลายมื้อแล้วมันเลี่ยนไงเราอยากกินอะไรที่มันแบบเป็นแบบ เผ็ดๆแค่นั้นแหละ ขอบคุณครับอ่ะโอ้อันนี้คือต้มยำนะครับทุกคนนี่ต้มยำคือแบบน่ากินมากเครื่องสดซุปร้อนๆนี่ เดี๋ยวเรามาชิมกันจ้า สดชื่นมาก นี่จ้ามาแล้วกะเพราหมูกรอบของเรานี่ เอาจนสะใจกันเลยเนาะดูดิ
อร่อยมาก
ต้มยำดีมากทุกคนคิดถึงเนาะ
เราไม่ได้คิดถึงเราอยากกินอะไรแซ่บๆบึ้ม
น้ำซุป โอ้โห และนี่คือตำป่านะครับทุกคนว้าวใช่ไหมเอาลองชิมดิ ตำป่าน่ากินมาก
เอาเผ็ดดึกข่างเลยเหรอแล้วเราทำให้เผ็ดนะ
จริงเหรอ
จริงๆสั่งมาขายต้องกิน5คนป่ะ ด้วยป่ะ
ด้วยมาก
อร่อยเลย
ดีพี่เดี๋ยวพี่ปิดตาก่อนพี่ปิดตา
ปิดตา
ปิดตานะ
พี่ลองเลี้ยงลูก
น้องถ้าพี่ทายถูกเลี้ยงข้าวพี่นะ
เลี้ยงตา
โอเคอะ
อันไหนอันไหน
อะไรมีของอยู่ข้างในใช่ไหม
ให้ไทย
อันนี้
ไม่เจอ
อ่ะเราเปิดดู เย่เลี้ยงข้าว
คนนั้นอีกคนนั้นอีก
แต่พี่บัง
โอเคอีกคนหนึ่งอ่ะอีกคนหนึ่ง
หลับตาหลับตา
อ่ะหลับตานะหลับตา นะหนึ่งสองไป
เสร็จยัง
อ่ะเสร็จยังเสร็จยัง เสร็จยัง โอ้โหอะไรวะ
อ้าวไม่มีอ่ะ
เออ
ไม่มีทุกอย่างค่ะ
จบ เออน่ารักพูดอะไร เขออาย
สวย
สวยอ่ะ เป็นผิวเลี่ยงและหล่อหล่อ
รู้ไหมหล่อ
เงียบ
ไม่รู้แสดงว่าไม่รู้หล่อ
ไม่เคยไม่เป็นไร
และอันนี้สวยหรือน่ารักเนี่ยอันนี้สวยหรือน่ารัก
ไม่รู้อ่ะ
หล่อน้อง
หล่อแล้วหล่อภาษาจีนพูดยังไงอะ
ไม่รู้
จะบอกว่าร้านนี้นะครับอร่อยมากทุกคนใครมาไต้หวันควรมากินร้านนี้นะครับนี่แนะนำนี่
จบ ก็อยู่ในที่
ร้านกระเพรา
ที่เหมือนติงเดินมานิดเดียว5 นาที
ใช่สิเหมือนติงเดือนนี้เดียว จบ เดี๋ยวไปร้านอื่นต่อครับทุกคนอันนี้ปั้นอะไรพิซซ่าใช่ไหม
ฮัทดอก
ฮอทดอกแล้ววัตถุดิบอะไรสำคัญที่สุดในฮอทดอก
ปั้นสีแดง
โอเคปั้นสีแดงวันนี้จะตัดสินให้ใครชนะ
จบ อันนี้
อันนี้นะอันนี้
ของพี่
พี่ปล่อยนะ
ของหนูยูหยิบออกมาได้ไหมเนี่ย
นี่ไส้กรอกเอาวางเลย
อ่ะ
ศิลปะที่ดีที่สุดในวันนี้คือของน้องครับ
ไส้กรอกชนะ
ชนะก่อน
อันนี้ของพี่จ้า
อันนี้อันสวยสุด
หนูชนะ
เอาก็ใช่ไงหนูชนะไง
หนูชนะเออไส้กรอกชนะ
หนูเลี้ยงข้าวใช่ไหมเพราะหนูชนะ
เย่ เลี้ยงข้าวขอบคุณค่ะจะไปแล้วนะ
ปั้นอะไรใหม่
เราจะไปแล้วนะไม่ต้องคิดถึงนะ
ไม่เอาปั้น
อ้าว <laughs> ไม่ให้ไปด้วยอ่ะพี่เอื้อผ่าแล้วเออ
นี่
หนูต้องผ่าด้วย
นี่
ผู้ฝอยไม่ได้ผ่าเลยน้อง
นี่อ่ะกินข้าวกินข้าว
ไม่ต้องกินมันเป็นสีเพื่อ
อ่ะกินข้าวเอาเลยกิน
ไม่ได้มันเป็นของไอรีน มันเป็นของไอรีนค่ะ
โอเคโอเค
โอเค
อันนี้มันไม่เหมือนพิซซ่าเลยนะ
ไม่ได้ไปแล้ว
ปลาพอ ไม่ได้ปะ อันนี้คือย่านของกินนะครับอันนี้คือที่ไหนนะ
ที่ไหนนะพี่แบงค์
ชื่อหลิน Night Market
ชื่อหลิน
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 น้องชื่อหลินนะครับน้องชื่อหลินนะ market มันเป็นเหมือนอารมณ์เยาวราชเหรอมั้ง feel นั้นนะครับยาวๆประมาณนั้นเลยเดี๋ยวพาไปดูของกินกันวันนี้ใครอยากมาก็มาไม่อยากมาก็ไม่ต้องมานะครับ <laughs> เอาจริงตรงนี้คือแบบร้านนี้คนเยอะมาก ดูดิเขาต่อคิวกันเยอะมากเลยอารมณ์เป็นขนมอะไรสักอย่าง คนเยอะอย่างนี้เราคงไม่มีเวลากิน ไปเหอะ
มันเหมือนแบบ
ขนมไข่เหรอ
มันเป็นขนมแบบแม่เหมือนแบบว่า
บ้าบิน
เป็นแป้งแล้วมันมีไส้ข้างบนเยอะๆแต่คนต่อแถวเยอะมาก
เออ ไม่ได้กินหรอกวันนี้จบอันนี้ก็น่าอีทอยู่นะ อันนี้เป็นอารมณ์หอยทอดลูกชิ้นปลานะครับ ร้านเต็มเลยแถวนี้อันนี้เรามากินไอศครีมนะครับไอศครีมถั่วตัด
โอ้ยมีผักชีด้วยอ่ะ
นะไม่เขาต้องใส่ผักชีถ้าเป็นของไต้หวันน่ะ น่ากินมากอ่ะเดี๋ยวลองหนึ่ง
พี่เอื้อคนละอันครึ่งบ้า
อ่ะได้อ่ะ
อันเดียวก็พอ
แต่พี่ออกเองอันเนี้ย อ่ะ
This one
one this one
Oh my god
โอ้น่ากินมาก
แป้งเป็นแป้งเหมือนแป้งไอ้นี้ปะ
นี่แป้ง โรตี
แป้งโรตี
สายไหม
คนขายก็อร่อยอยู่นะ
<laughs> อุ้ยนี่ เขาเข็นกันสดๆเลยเนาะอารมณ์เหมือนก็ถั่วตัดบ้านเราแหละ
อ้าวรู้เลิศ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 
แล้วคนขายดีปะ
ดี
แล้ว
What's your name?
เขาใส่ทองแบบ
What's your name? Austin.
ไอติมอะไรเนี่ย
ไอติมรสอะไรนะ น่าจะแบบ
รวมรสแบบ yes yes yes
แยก วานิลา No. What?
ไอศครีมสตรอเบอรี่ซอเบเป็นอารมณ์ซอเบ
เชอร์เบตอะไรอย่างงี้ปะ
เท่าไหร่
60
อยู่หั่นครึ่งให้ได้ไหมอะ อยู่หั่นครึ่ง
จริงกินได้มาก
<laughs> โอ้โอ้
ว้าวว้าว thank you
thank you
เจเชีย
อ่ะ
what?
เดี๋ยวมาชิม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  นี่นะครับ
อร่อยไหม
เคย
มันไม่เหมือนกินของหวานว่ะ
กินที่อร่อยกว่านี้นะเพราะว่าอันนี้รสชาติไอติมมันเป็นเหมือนอารมณ์แบบซอเบต์เป็นผลไม้อะถ้าเป็นพวก วานิลาอะไรอย่างเงี้ยจะอร่อยกว่านี้เว้ยพวกกะทิพวกเผือก
เอาจริงปะให้คำตอบไม่ได้ว่ามันคือของหวานหรือของคาว
เพราะมันมีกลิ่นผักชี ใครมาก็ลองหาร้านที่ดูคิดน่าว่าน่ากินแล้วกันนะ แต่ว่าให้ได้อยู่เอาจริงอยากกินร้านนี้มากเลยอ่ะคนต่อ แต่ร้านต่อแถวเยอะมากเลย เป็นเห็ดน่ากินมากทุกคนแต่ว่ามีสิทธิ์ที่จะไม่ได้กินเพราะว่า คนเยอะมาก เนี่ย เป็นอารมณ์อย่างนี้เนี่ยดูดิ โห น่ากินอ่ะแต่คนต่อคิวยาวมากไปอยู่นู้นเลยอ่ะ ไม่ได้กินละบ๊ายบายต่อมานะครับเราจะมากินชานมไข่มุกนะครับเจ้านี้เป็นเจ้าที่เอื้อเห็นแบบหลายวันมากมีคนต่อคิวคนเยอะมากจนบางทีเราก็เหนื่อยอ่ะเราก็เลยแบบ มาวันนี้คือวันจะกลับแล้วนะครับก็เป็นวันที่ เขาเรียกว่าอะไรคนน้อยๆตอนเช้านะครับมาลองชิมกันว่ามันจะเป็นยังไง ร้านนี้จ้า นี่ร้านนี้50อะไรสักอย่างหนึ่ง ได้แล้วนะครับอันนี้
อันนี้เป็นชานมเจ้าดังเหมือนกันที่คนต่อแถวเยอะมาก
ใช่แต่ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรนะ
ไหนนะ ยี่ห้ออะไรหรอ
50ชิโช ปุ๊บ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง
อร่อยไหม
อร่อยกว่าเจ้าดังบางเจ้าที่เรากินอยู่ในนี้ฮะ
แต่ที่นี่ก็ดังนะตอนกลางคืนคนเยอะมาก น่าจะมีร้านเดียวในซีเหมินติงเพิ่งเคยเห็น
แล้วจะบอกว่าถ้ามาช่วงประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยคิวเกิน20คิว30คิวตลอดเลยยาวมากเยอะมาก
เพราะที่นี่จะเป็น
ถือว่าอร่อยถือว่าอร่อยวันนี้เราสั่งเป็น100เพราะว่า 100% หวาน 100% เพราะว่าที่เนี่ยถ้าสั่งแบบ 50% 30% อย่างเงี้ยมันไม่หวานเลย
คือ 100% เขาเท่ากับ 50% เราดีกว่า
มันไม่หวานเลยแล้วก็ลองสั่ง original เขาเลยว่ารสชาติเป็นยังไงถือว่าก็ยังถือว่าโอเคนะครับใครที่มาก็ลองมากินดูนะครับใครที่ชอบกินชานมมาถึงนี่ต้องไปกินชานมถูกต้องแล้วเพราะว่าที่นี่เป็นแหล่งผลิตชานมไต้หวันอะที่หนึ่งของโลกอะไรอย่างนี้ <laughs> ไปกินที่อื่น
แต่อร่อยเนี่ยเห็นปะมันก็อยู่ตาม shop ตรงข้ามกับพวกร้านไนกี้อะไรเงี้ย
ลองมาดูแล้วกันลองหาดู
อันนี้เราจะไปไหนคะ
หาอะไรกินก่อนปะ ตอนนี้เราก็เข้ามากินร้านอะไรก็ไม่รู้นะครับเห็นว่าน่ากินดีมันนี้ก็จะเป็นข้าว feel นี้ เรากินอันนี้เนี่ยอันนี้ อันแรกก็จะเป็นเหมือนอารมณ์ข้าวมันไก่ประมาณนั้นละมั้งแต่เรามารอดูกันว่าเป็นยังไงนี่ของเอื้อเป็นแบบนี้ทุกคนนี่เป็น feel เหมือนข้าวแล้วมีผักแล้วก็มีเหมือนไก่อารมณ์เป็นข้าวมันไก่ feel นั้นละมั้งนะครับการมากินอะไรที่แบบต่างประเทศอย่างเงี้ยเราเป็นอย่างนี้แหละเรามากินแล้วก็มาลุ้นๆกันเอาว่าร้านนี้มันจะอร่อยไหมอะไรเงี้ยมันคือการแบบ ลุ้นอะเข้าใจปะ <laughs> ไม่รู้ว่าอันนี้ไม่ได้ตามรีวิวเลยเดินเดินไปเรื่อยๆแล้วก็ร้านนี้ดูน่ากินดีนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองกินดูเดี๋ยวมาลองลุ้นรสชาติว่ามันจะกินได้ไหมหรือว่ารสชาติจะเป็น feel เดิมอีกนะครับแต่ตอนนี้คือทุกคนตาแดงมากตาแดงมากเลยเพราะว่าเอื้อจะเป็นคนที่ จะมีขนตาเว้ยขนตาแต่มันจะแทงเข้าตาตลอดเวลาเส้นเดียวอะตอนเนี้ยเอาออกไปแล้วเดี๋ยวค่อยไปออกที่ไทยแล้วกันนะ มองไม่เห็นนะไม่รู้เป็นอะไร มาแล้วข้าวเราเป็นเหมือนแบบว่า
เหมือนข้าวตอนเด็ก ที่แบบว่าคุณครูตักใส่
<laughs> ไหนไก่อ่ะ
เดี๋ยวน่าจะมีมาเสิร์ฟเฮ้ยไม่แพงนะนี่
ก็ประมาณเซตนึงก็แพงอยู่150 100 180
ก็ตีซะ 160
180ประมาณนั้น60ประมาณนั้น60 70มาแล้ว
Thank you
อะไรวะอะไรเผ็ดอะไรไม่เผ็ดอ่ะ อ้าว
เชื่อปะ เหมือนกัน
เหมือนกันแล้วกินยังไงเอ่ยมือ นี่เป็นเซตไก่นะครับ อันนี้ข้าว feel นั้น อันนี้ได้เป็นน้ำชานะที่นี่ส่วนมากคือแบบไม่ค่อยมีน้ำนะตามร้านอาหาร แต่ก็มีแหละ นี่
มีแต่น้ำชาไม่กินน้ำเปล่า
เนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันก่อนว่าจะเป็นยังไงนะลุ้นจากรสชาติไก่กันก่อนแต่หน้าตาออกมาโอเค ไก่เป็นอารมณ์ไก่
เหมือนไก่เทริยากิ
ไก่ไม่ไก่ไก่ต้ม
อะไร
ไก่เย็นเจี๊ยบ ช็อต feel สุดๆ
แล้วทำไมถึงเย็นวะ
เป็นอารมณ์อย่างนี้แหละแบบจีนๆนะรสชาติโอเคนะ
แต่ไก่เย็น
กินได้แต่เป็นไก่เย็น รสชาติดี
อันนี้เต้าหู้ปะ จืด
กินได้กินได้ อร่อยอยู่อ่ะ
ดี
จบนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ <laughs> ก็ราคาก็สมเหตุสมผลอยู่นะครับไม่แพงมากกินได้นะครับใครอยากมาลองกินก็เดินเดินเอาแล้วกันบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าอยู่ตรงไหน อยู่แถว ซีเหมือนติงสคูลเนาะใกล้ๆซีเหมือนติงสคูลนะครับนี่ นะครับ This one this one อันนี้เป็นร้านเขาบอกว่าอร่อยร้านเนี้ยเขาบอกนะแต่เราไม่รู้จริงหรือเปล่า
อันนี้คืออะไรร้านอะไร พี่ว่าไซส์ไหน
นี่แบบนี้ original ของเขาบอกใครมาแถวเนี้ยแถวซีเหมือนติงเนี่ยต้องมากินร้านนี้มันเป็นโดนัทที่อร่อยหนึ่งร้าน
โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไหร่อยู่จะมีใจแต่โดนัทนี้ไม่มีรูนะ
แล้วเมื่อไรอยู่แต่อยากแย่ อุ้ยแต่กำลังร้อนมี อันนี้มีเดี๋ยวเราให้ชิมเลยแป๊บหนึ่ง
แล้วคนดูจะรู้รสได้ไงอ่ะ
ให้แล้วชิมเดี๋ยวให้ชิมอ่ะดูอุ้ย texture ดีนะกรอบนอกนุ่มในแน่ๆแล้วร้อนๆเลยเอาให้ดูก่อน
ร้อนเหรอ
โห นี่
เปิดเขาให้จับในถุงเนาะเราก็ยังจะไปหยิบออกมา
ให้
เลิศ อร่อยไหม แบบไม่อวยนะ กับโดนัทบ้านเรา
เป็นขนมที่กินแล้วอร่อยที่สุดตั้งแต่มากินที่ไต้หวัน
จริงเหรอ
ก็อร่อย
ไม่แต่มันมีอันอื่นด้วยนะแบบ ใส่ไส้อะไรเนี่ยอาเซียกี่โดนัทมีไส้
อร่อย
egg สลัดอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ
เฮ้ยดีดีดีอันนี้ดี คลิปนี้
อย่าเพิ่งจบ <laughs> ไปดูของฟงของฝากที่
อ่ะ หมายถึงว่าคลิปนี้ไม่เป็นคลิปของกินใช่ไหมแต่เอื้อว่าตั้งแต่เอื้อกินมาเอื้อให้อันนี้เป็นอันดับหนึ่ง
เราขอชิมนิดเดียว
อ่ะ
เออร้อนว่ะ
แล้วมันอร่อยด้วยมันร้อนๆอ่ะ มันนุ่มแล้วมันอร่อยนะความรู้สึก
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันหวาน
มันหวานแล้วมันนุ่มมันอร่อยอ่ะสำหรับพี่อ่ะเออใครมาก็ลอง
อร่อยอร่อย ไม่แย่ดีเลย
มาลองชิมดูแล้วกันเอาสั่งแบบนี้ก่อน original ก่อนนะครับ ไปเราพาไปกินอย่างอื่นเราพาไปกินอย่างอื่นต่อ มาแล้วนี่
อุ้ย
น้ำมะระของเรา นี่นะครับ อ่ะ
อ่า เราพูดภาษาจีนกูรู้มากมั้ง
One more, one more.
เขาให้ใช้นี่ไงสามคน
โอเคโอเค thank you.
ช้อนภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
Spoon อันนี้นะครับเป็นน้ำ
spoon มะระขาว
มะ ระขาวแต่ว่า
ไม่เขาก็เรียกมะระขาวเลยนะหรือว่าเมื่อกี้เขาก็พูดว่ามะระขาว
หรอ
มาละ
ไม่เขาเขียนไว้เลยว่ามะระมะนาวอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ไม่เขาหมายถึงว่าเราเอามาละ
ดูว่ามันจะอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับปกติไม่กินมะระที่ไทยเลยนะ
พี่ว่าขม
นี่ว่า แต่กลิ่นมาคือเขียวเลยอ่ะ
feel เป็นน้ำผึ้งมะนาวปะ
อ่ะลองดู
เออสี
อร่อยอีกแล้ว
ไม่ขม มันเหมือนอะไรรู้ไหมแตงกวาปั่น
อ่ะ
อ๋อ
feel แบบแตง
มัน feel แตงกวาไม่มีความขมใดๆเลย
แล้วใครกินแตงกวาปั่นก็ไม่มีกัน
ๆไม่มี คือแตงกวาดองเอาไหนอร่อย
เริ่มแล้วเหรอ
มันไม่ขมนะแต่มัน
ไว้ ไว้
ไม่ชอบกิน
มันเขียว
มันเขียว
มันเหมือนแตงกวาปั่นอ่ะถ้าใครอยากมากินก็มากิน
เท่าไหร่อันนี้ 100นะ
อ่ะขมปลายขมปลายขมปลายอยู่ขมปลาย
100 นะนี่
100ก็ใครเอาจริงอ่ะมากินได้มาลองกินดูได้เพราะว่ามาถึงอ่ะแปลกๆอ่ะต้องลองกินอร่อยไม่อร่อยอีกเรื่องหนึ่งนะครับอ่ะใครอยากมากินก็ลองดูแต่วันนี้เราจะมีบิงซูที่สามารถใครก็กินได้บิงซูอ่ะ
ก็ 120 บิงซู บิงซูที่ไทยจึ้งกว่า
อันนี้มัน feel แบบ
น้ำแข็งอันนี้มัน
ไม่หรือว่ามันฟูแหละตอนที่นั่นเดินลงบันไดอ่ะ
บิงซู
เอาก็บิงซู ให้ตอบว่าอะไรอ่ะ
ร้านนี้เขาบอกว่า น่าจะเป็นร้านดังเพราะว่า
ดารามาเยอะ
มี ดาราสลงเซเลบถ่ายเต็มเลยเดี๋ยวเขาอาจจะเอารูปเอื้อปิดตรงนั้นข้างหน้าเหมือนกันเพราะนี่เป็นซุปเปอร์สตาร์ in Thailand
แต่ไม่เห็นยังไม่เห็นมีใครเขียนยังไม่เห็นมีใครเขียนภาษาไทยเลยนะเนาะ
ดังเลย ดังเลย เขาลบหรือเปล่า
เขียนมาล่ะ
อาทิตย์นี้ก็อาจจะเป็นอันนี้อาจจะเป็นร้านสุดท้ายแล้วสำหรับคลิปพากินของกินที่ไต้หวันนะครับก็ใครมาเที่ยวไต้หวันก็มาลองหาของกินดูเพราะว่าของกินเยอะมากนะแถวอันนี้ขนาดแค่ย่านซีเหมือนติงนะของกินแบบเยอะมากนะครับก็ลองมากินดูบางร้านอาจจะอร่อยกว่านี้หรือว่าแต่อีกหนึ่งร้านที่พลาดไปของเราก็คือ
เต้าหู้เหม็นเหรอ
เต้าหู้เหม็นไม่เจอเต้าหู้เหม็นนะครับแต่เสียดายเหมือนกันแต่เคยได้กลิ่นละเหมือนแบบกลิ่นเหมือนเหม็นจริงๆนะก็คลิปนี้ก็ไปเพียงเท่านี้
ไม่เจอร้านแต่ว่าขี้เกียจต่อคิววะ
ร้านหลายร้านเลยที่แบบน่ากินแต่ขี้เกียจต่อคิวจะบอกว่าใครที่มาแนะนำว่าให้มาแบบช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์เพราะว่าคนจะเที่ยวเยอะมากกว่าอันนี้เรามาวันธรรมดาก็เลยแบบ
ไม่ต้องอย่างนี้แนะนำอย่างนี้ไม่ใช่ว่าใครที่อยากมาแบบสบายๆมาจันทร์ถึงพฤหัส
คนไม่ค่อย อ่า อ่า
แต่ถ้าใครอยากมาแบบเอ้ยเจอคน
แบบคนไม่เยอะ เจอคนจอยเจอแบบปาร์ตี้ใครอยากชอบไปปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้มาศุกร์เสาร์อาทิตย์เพราะว่าคนที่เนี่ย บอกเลยนะว่าผับอ่ะไม่เปิดเลยวันธรรมดาไม่เปิดจะเปิดแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์
เปิดแต่คนน้อย
ผับไม่เปิดเลยไง
เปิด
บางผับก็ไม่เปิดอีดอก
บางผับก็ไม่เปิดเลยที่เรามาคือไม่เปิดไง
จริง
นั่นแหละนะครับก็
อย่างก็เปิดแค่ศุกร์เสาร์
ก็มาละกัน
อาทิตย์ก็ไม่เปิด